ห้าโลบอกตัวนี้ประมาณห้าโหลคือพาไดิลายแม่ได้กำลังจะได้ลูกหลายแม่อมตอนนี้กะไปตอนเ้าเนาะพอแฟก,ก็ได้อนาไมคยออกอนแบบนี้แหละทุกคนก็จะโอนแยกเอาไว้แล้วก็กวดให้เพืนะ่อนาาเนาะอนาไมค์แบบนี้เลยเอยาขี้ออกกวดถิว เงินตัวเองบวกวาดมาปวดให้ตัวโอนนี่แหละ <laughs> <laughs> เงินตัวเองแล้วก็มีกวาดเพื่อนละมาละไมเขาโอนนี่เนาะไอ้ละไมเสี้ยอาหารที่ว่าเพื่อนกนลิ่นเราอะนะนี่ก็จะเป็นอน้นเฮาเนาะอันนี้อ้นไม่ผ่านถือพาแล้วทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยนี่ให้ถือพาอันนี้ หาโลบอตัวนี่ประมาณห้าโลถือพาเลยดิลายแม่ได้กำลังจะได้ลูกลายแม่ให้จากใดลูกมันจ้องอะไรได้คนนะเราจะมาในไหมแบบนี้ตัดซ้าตัดซ้อแล้ว,วเลยเก็บเศษ้าออกอาจจะผาเบิง้งกระดิ่งอวนหาวกำลังจะได้ลูกเนาะอนามัยแล้วก็เอาอัน อาหารให้เพิ่นผมไม้นี่ยมันกดขี้พืออกขี้จะเป็นผงๆแบบนี้เลยอ่ะขี้เรเอาไปใส่เฮาบอรดิทิมเอาไปเฮ็ดพุ่นเนาะเอาไปใส่สวนไปใส่สวนเลยนี่ครูเนี่ยกำลังผสมพันธุ์อันนี้กำลังพ่อดรักกันจับคู่ผสมพันกำลังจี้จีจอพ่อรักกันผสมพันธุ์นี่เอาเข้ากันซนะีมือเนาะแล้วออก นีกวดเอาเมื่อกี้เราเอามาใส่เลยเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงทำไมคุณน่ารักจังเลยคุณเหมือนตัวมูเลยนี่นอนเวลานอนนาักแบบนี้แบบนอนนอนอยู่แคมมันไม่ดีเลยว้าวคือจีแซบ หลายคนเห็นตู้เลือดแปงเลือดแปงถือผ้ายังไปจับถือผ้าะระวังได้ทุกคนจำไอ้ถือผ้าเหมือนกับไยดยิงเนาะผู้ยิงถือผ้าแบบใหญ่ไนะใหญ่ไนะอารมณ์บุบบิดนะโอนคือเดียวถ้าคนถือผ้าเราไม่ห่วงตัวาะอยางทายนั่นนึงเนาะต้องให้ผู้ชำนาญจะขอบมือจับมันไม่แฝงจับงคือกระเบื้อกินคือกันได้ตทำไมผู้บัญช่ยเลี้ยงมันจับ พวกเราเลี้ยงอ는พวกเราจับชีวิตประจำวันแต่ละมือแต่ละวันแ,แต่ละมือแต่ละเดย์มมีอย่างเฮ็ดเวียกินข้าวเลี้ยงลูกกับเลี้ยงออนสลัดทีู่ นี่อนนอกอกันมทานโบอกันเอาไว้อันขาวโซ่ขาวเด็กผลงาน่ะถ้าบโบกมันจะเจาะไปนั่นแหละจะได้กระสอดที่หนีเลยอันนี้มันยังสิบโบอกเนโบกย่างดีกับโบกของโบก,กแต่ว่าเราเน,นี่นนยัตนี้ไว้หอมในใจนะ เลยต้นหมกมันหมกมันบ้านเฮามันสีเทาหมกมันเวียดแต่บางพูดเสียงขวางมะนาวเดกมะนาวสีหรือเลมอนบ่มะน,นาวเพิดมะนาวนะยังบุคคลเนาะเรายัายางมีสวดกาแฟอาหารอน้น ค่ะอันอ๋อคือไม้ไผ่นี่เลยนี่เลย